สวัสดีครับวันนี้ผมบอมนะครับจาก Image Head Channel นะครับวันนี้มีงาน Art Toy มารีวิวให้ดูนะครับ <coughs> โอ้ยเสียงไม่ค่อยมีแล้วช่วงนี้นะครับ ก็เป็น Mega Crybaby 400% The Queen of Broken Heart นะครับตัวนี้ก็ศิลปินนะครับเป็นคนไทยด้วยนะคุณมัลลี่นั่นเอง นะครับ ตัวนี้ราคาป้ายนะครับของ Pop Mart เนี่ยอยู่ที่ 7,890 บาทเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ก็ราคาค่อนข้าง แรงนิดนึง แต่ก็มันเป็นไซส์ 400%นะครับ ซึ่งการออกแบบเขาก็คือ จะเป็นเหมือน queen นั่นแหละนะครับ มีมงกุฎมีผ้าคลุมให้ดูเป็น พระราชินีนั่นเองนะครับก็ตามชื่อ ซึ่งจะมีเป็นตัว Secret ด้วยเห็นไหมมี 2 อัน Secret เนี่ยจะเป็นตัวชุดสีดำก็คือมงกุฎดำชุดผ้าคลุมตรงนี้จะเป็นสีดำ นะครับ ก็ลุ้นกันว่าจะได้ หรือไม่ได้นะครับ จะได้ตัวไหนอ่ะโอเคมา unbox เลยนะครับ มา unbox พร้อมๆกันเลยนะครับ มาดูสี จะได้ secret หรือเปล่านะครับสำหรับ Cry Baby 400% The Queen of Broken Heart นะครับมา 7,890ไปแล้วเนี่ยตัวเนี้ย ราคาแหม โอเค มาดูกัน ตึ๊ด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  หนึ่งสองสาม ได้ตัวธรรมดานะครับ ไม่ได้ Secret นะ มีอะไรอีกวะอ๋อมีการ์ดด้วย ก็เหมือนของ Molly Space เลย เหมือนกันนะครับการ์ดเนี่ย เป็นอย่างนี้ จะเป็นสีทองวิบวับวิบวับด้วย การ์ดนี้สีแดงเลย โอ้โหหงายหงายหงายด้วย นี่ มีอะไรมาให้บ้างเนี่ยโอ้ฐานนี่ หนักเหมือนกันนะ เป็นแบบสีเงาเงานะครับนี่ มาดูที่ตัวน้องเลย หนึ่งสองสามวิแกผ้าโป๊ะ <laughs> นี่นะครับ หน้าแบบร้องไห้มาเลยเนาะ ปากเบะด้วย น้ำหนักก็ค่อนข้างเบานะครับ อันนี้ออกแนว soft มากกว่าผมว่า วัสดุเป็นไวนิลสูง 38 เซนติเมตรนะครับ วางไว้ก่อนนะ ต่อไปก็จะเป็นมงกุฎมงกุฎเนี่ยเป็นเหมือนเป็นขน นี่ ข้างล่างเป็นแบบนี้มงกุฎ มีตานี้ด้วยไม้กางเขนด้วย น่าจะเป็นแม่เหล็กหรือเปล่า ใช่เป็นแม่เหล็ก โอ้แม่เหล็กแรงอยู่นะดูดิ ดึงตัวลอยขึ้นมาเลยเนี่ย ชิ้นสุดท้ายนะครับงาน หงายเพราะว่าหนักหัวเหรอชิ้นสุดท้ายก็จะเป็น ผ้าคลุมนั่นเอง นี่เฮ้ยมีแบบนี่ด้วย เสื้อเกาะอกเหรอ เป็นลายเหมือนหัวใจแบบ แตกสลายนั่นเองนะครับตอนแรกนึกว่าสายฟ้าเลยก็บอก Broken Heart ก็คือเนี่ยแล้วก็ผ้าคลุมนี่เอาแนวคริสต์มาสกันนะเนี่ย นี่สีแดงเลยทีเดียว เดี๋ยวก็ คุมก่อนน่าจะไม่ยากอ๋อมันเป็นมีตีนตุ๊กแกแปะให้ด้วยตรงเนี้ย เดี๋ยวก็ให้น้องแต่งตัวก่อนนะจ๊ะด้านหลังมีตีนตุ๊กแก แกะได้ ชึบ เดี๋ยวไม่ได้โป๊เดี๋ยวโป๊ นี่แปะแล้ว <laughs> อย่างนี้ก็น่ารักดีนะ ต่อไปก็ผ้าคลุมคลุมไหล่ไปเลย ถูกไหมผ้าคลุมที่หลังดิแล้วไอ้เส้นๆสีส้มๆนี่มันไว้ตรงไหนเนี่ย นี่ แล้วก็เสร็จสิ้นภารกิจของเราแต่งตัวให้ พระราชินีที่อกหักนั่นเองนะครับแหมน่ารักไหม นี่ ขนแบบอลังมากเลยนะ ก็น่ารักดีนะครับใครเป็นสาย Crybaby ก็ไปลองจัดกันดูนะจ๊ะเผื่อใครจะได้ secret ก็มาอวดกันบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปหลายๆมุมให้ดูนะครับก่อนปิดคลิปนะจ๊ะ ก็ดูรูปไปหลายๆมุมกันแล้วนะครับน่ารักไหมเอ่ยนะครับน้อง Crybaby ตัวนี้ พระราชินีผู้อกหักนั่นเองนะครับแต่งให้มันตรงๆกัน ทำโบสวยๆนะครับแหมขน fur นี่แบบอลังเวอร์เลย นะฮะก็ราคา 7,890 บาทนะครับของ Pop Mart นั่นเองใครสนใจก็ลองไปเลือกซื้อกันได้นะเผื่อจะได้ secret กับเขาบ้างครับแต่ผมนี่แหม ดวงจาก secret ไม่ค่อยจะมีจริงๆ โอเคยังไงก็ต้องฝากติดตามช่อง Image Head Channel กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปกับคอนเทนต์ใหม่ๆนะจ๊ะ แล้วก็มีเพจด้วยนะครับ Image Head Channel ใน Facebook นะครับ เผื่อได้ทักทายกันมาได้นะครับใน Facebook ก็คุยกันง่ายกว่าเนาะส่วนอีกเพจหนึ่งนะครับ Image Head Store ก็เอาไปขายโมเดลเนี่ยแต่ว่าไม่ค่อยได้ลงบ่อยเท่าไหร่ครับคือไม่ได้เป็นพ่อค้าหลักๆคือบางทีรีวิวขายเสร็จก็รีวิวเสร็จก่อนก็เอามาขายในเพจอะไรอย่างเงี้ยบ้างนะครับโอเคไงวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ